สวัสดีครับเพื่อนๆ แล้วก็ทุกท่านที่สนใจปลาสลิดผลิตเองที่บ้านผม ล่าสุดนี้มีลูกค้าท่านหนึ่งนะครับ คือได้กินแล้วแล้วชอบ บอกว่าปลาสลิดของเราเนี่ยไม่เค็ม
ค่ะ
อร่อย
ติดเค็มนิด ๆน้อยมาก
อ่านะเค็มคือเค็มน้อยถ้าเทียบกับปลาสลิดเจ้าอื่นๆเนี่ยเขาบอกจะเค็มน้อยมากกำลังดีอร่อย แล้วก็อยากจะซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ทาน ก็ท่านผู้นี้ก็ซื้อไปให้คุณแม่อายุ เก้าสิบ กว่าทาน คุณแม่บอกว่าอร่อยดีแต่มันแข็งนะ ไม่ชอบอยากจะได้นุ่มๆอ่ะแล้วเขาก็เลยโทรมาหาเอ็นดูอ่ะ
ใช่ค่ะ โทรมา มาถามว่ามีปลาสลิดแบบยังไม่ทอดเนี่ยขายไหม คือทางเราเนี่ยไม่ มันไม่ได้มีปลาสลิดแบบตัวขาย แต่ว่าถ้าลูกค้าต้องการแบบนุ่มไปให้คุณพ่อคุณแม่ได้ทานเนี่ย ทางเราจัดให้ได้ แนะนำเป็นแบบพอดีคำ ซึ่งทางเราเนี่ยจะทอดให้แค่ครั้งเดียว
อืม
แล้วลูกค้าได้รับก็ต้องเข้า freezer แล้วจะทานเมื่อไรก็ค่อยแบ่งออกมาทอด แบบเนี้ยจะได้ปลาสลิดที่นุ่ม
อ๋อโอเค
แบบเนี้ยได้
อ่า
ต้อง
นะฮะ
จะ จะนุ่ม
ก็สรุปก็คือว่าถ้าใครอยากได้แบบนุ่มๆ
ค่ะ
ให้ติดต่อมาเป็นพิเศษ แล้วทางเอ็นดู
ค่ะ
เนี่ยเขาจะจัดเป็นแบบพิเศษให้เลยนะฮะแต่มีข้อแม้ว่าเมื่อได้รับแล้วเนี่ยต้องเข้าช่อง
ค่ะ
freeze
ใช่เข้า freezer
โอเค ถ้าไม่เข้า freezer เป็นไง
คือปลามันไม่ได้แห้งมาก มันก็จะ
อ๋อ มันก็จะเปลี่ยนแปลงเร็วอ่าเข้าใจละอ่าโอเคนะเอาก็มีแค่นี้ครับ
อ่ามิใช่ๆ แต่ทำให้ได้ค่ะ
ครับครับ
พอดีคำเนี่ยเนื้อจะเยอะสุด นุ่มสุด ถ้าจะทำแบบนี้นะ
ครับนะฮะขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้อุดหนุนผลิตภัณฑ์ของเรา แล้วก็สั่งซ้ำมีสั่งซ้ำมาเยอะมาก ผมดีใจจริงๆที่สิ่งที่เราทำเนี่ยมันมันสำฤทธิ์ผล หลายคนก็ถามนะครับว่าคุณฮาร์ดส่งปลาสลิดด้วยตัวเองเนี่ยมันไม่คุ้มนะ <laughs> ผมก็เรียนตรงๆครับ มันเป็นการตลาดอย่างหนึ่งทำให้คนสนใจแล้วก็ สั่งจากเราเพิ่มมากขึ้นนะฮะผมทำไปเนี่ยก็ส่วนหนึ่งก็สนุกด้วยอีกส่วนหนึ่งก็อยากจะให้ทุกท่านได้ได้ทราบถึงสิ่งที่เราทำอยู่นะฮะก็ก็ ระวังครับระวังไม่ได้ไม่ได้ประมาทนะฮะถ้าอยากจะสั่งปลาสลิดก็ตามคอนแทคนี้เลยขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ